กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ วานยังหวาน กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจ วันวานที่แสนไกล แสนไกล
Signature ที่นี่เอากันจริงๆเลยฮะของเราจะเป็นของที่เราปลูกด้วยเองก็คือผมจะปลูกกล้วยปลูกทุเรียนปลูกฝรั่งปลูกผลไม้ทุกอย่างข้าวปลูกเองเป็ดไก่เราเลี้ยงเองทุกอย่างหมู ผมปลูกทุกอย่างเพื่อเอาวัตถุดิบตรงนี้มาบริหารจัดการมาทางครัวเรา
คือมีอาหารหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารอีสาน อาหารอิตาเลียน คือเรานำมาผสมผสานจัดจานในแบบรูปแบบฟิวชั่น ให้หลากหลายคนได้ทานกันครับ เอ่อ signature ของเราก็คือจะเป็นแกงส้มชะอมกุ้งครับ เอ่อตำปลากระพง หรือเรียกว่าส้มตำปลากระพง ยอดฟักแม้วทอดกรอบ เป็นยำนะครับ ยำกรอบ เอ่อน้ำพริกตาแดงแมงดาครับ พิซซ่า อันนี้คือเด็ดมากเลย เพราะเราทำแป้งเอง แล้วก็พยายามปรุงรสให้ได้กับรสชาติของคนไทย ไม่เลี่ยนเกินไป อาหารจานเดียวเรามีหลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวหมูย่างจิ้มแจ่ว ผัดไทย ซึ่งเราคิดสูตรน้ำผัดไทยขึ้นมา ให้เหมาะกับรสชาติของคนทั่วไปได้ทานกัน ราคาเราจะไม่สูงเกินไป และก็จะไม่ไม่ได้โดดมากกว่าท้องตลาดทั่วไป ให้คนสามารถจับต้องสินค้าของเราได้ครับ
รสชาติของเราจะย้อนไปสมัยแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าตัวเองเติบโตมากับครอบครัวที่ทำอาหารไทย ซึ่งน้ำพริกแกงต้องโขลกเองทำเองเงี้ยค่ะ เราทำเหมือนเป็นครอบครัว เราเห็นลูกค้าเป็นเหมือนสมาชิกในบ้านนั้นเราทำอาหารเราก็จะใส่ใจ เหมือนเราปรุงให้คุณพ่อคุณแม่ปรุงให้พี่น้อง เพราะฉะนั้นรสชาติออกมาจะเหมือนคุณมาทานอาหารที่บ้าน ก็ถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆที่ไหนผ่านมานะคะ ตรงจุดเขาค้อนะคะ ที่นี่จะมีรีสอร์ทแล้วก็มีร้านอาหารค่ะ ในนามเขาค้อวันวานนะคะ ส่วนชื่อร้านอาหารจะเป็นนิยมวันวานค่ะ ถ้าผ่านมาก็แวะมาชิม แล้วก็มาเช็คอินได้นะคะ มีส่วนลดพิเศษมอบให้ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้มาลองอาหารสไตล์ฟิวชั่นบนเขาเขาค้อ เราอยากให้ทนได้มาทานอาหารอร่อย แล้วก็ได้รับบรรยากาศดีๆ โอโซนดีๆ ที่เขาค้อวันวานครับ
โหอาหารนี่ต้องบอกว่าสุดยอดฮะ เพราะว่าที่นี่คัดสรรวัตถุดิบ คือหัวหน้าดูแลเอาใจใส่ลูกค้าดีทำงานด้วยใจไม่ได้ทำงานด้วย ด้วยผลประโยชน์ว่าฉันจะต้องได้ไอ้นั่นคุ้มทุนเท่านี้เท่านั้นไม่พี่โจเอาคุณภาพไว้ก่อน ที่ตกใจก็คือว่าเฮ้ย อาหารอร่อยขนาดนี้แล้วดู แต่ละอย่างเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นบางที่เนี่ย ผมว่า เอาเป็นว่าอยู่บนเขาค้อนี่ราคานี้เนี่ย หาไม่ได้อะ ไม่มีผมไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอ เป็นราคาที่แบบว่า จับต้องได้แทบจะแบบว่า ถ้ามากันผมถ้าเกิดเนี่ยผมมากันแค่สามคนถ้าเกิดมากับเพื่อนเนี่ยผมว่าผมสั่งกันล้นเต็มโต๊ะแน่นอน นะครับเป็นราคาที่เป็นกันเองมากๆนะครับแทบจะให้ฟรีอ่ะ <laughs> คือสภาพแบบนี้ราคาถูกๆแบบนี้นี่ผมว่ามีที่เดียวในเขาค้อ
ไม่มีอีกอันหนึ่ง
กลมกลืนกลมกลืนครับกลมกลืน
ที่อยากบอกทุกคนว่า นอกจากสถานที่พัก ที่เป็นเป็นเอกลักษณ์อันหนึ่งแล้วที่น่าน่าอยากให้ทุกคนมาสัมผัสแล้วเนี่ย อาหารที่นี่ พี่โจเน้นในเรื่องของอาหาร
โอ้จริงๆอาหารอาหารเยี่ยมครับเยี่ยมเลย confirm มา confirm
อาหาร confirm เลยนะที่เรากินไม่ว่าทุกอย่างคือปราณีตหมดไม่ว่าการจัดจานอะไรต่างๆหรืออาหารไม่ว่าเป็น
confirm confirm ครับ ครับผม ใช่ทั้ง ทั้งหน้าตาและรสชาติ
หน้าตาและรสชาติ
ทั้งราคา
นี่คือเป็นความละเอียดจากเจ้าของ
ครับ
ไม่ได้คาดหวังว่าทำธุรกิจเพื่อที่จะได้กำไรมาเยอะๆแล้วก็ ให้กับตัวเอง
ครับ
นี่คือพี่ชายเรา ก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้ามาที่นี่ก็คือแนะนำในเรื่องอาหาร
ผมคิดว่าสักวันหนึ่งถ้าผมมีร้านอาหาร ผมจะทำร้านอาหารที่ราคาที่ไม่แพงให้คนทุกระดับกินได้ ไม่ใช่ว่าหาผลประโยชน์ในการที่ว่าเราจะมาคิดหวังว่าทำธุรกิจแล้วตรงนี้เราจะรวย ผมคิดว่าความสุขมากกว่าครับ เพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้กินอาหารที่ถูกและดีมีคุณภาพ และบรรยากาศดีๆ ผมเน้นตรงนี้มากกว่าครับ นี่คือจากใจเลยนะครับ